สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรากำลังจะทำรถบ้านกันอยู่นะคะ แล้วนี่นะคะคือที่เตรียมของเรานะคะ เป็นหมอนแล้วก็นี่เป็นหมอนไว้หนุนหัว นี่มีน้องแพนด้าน่ารักมาก เขาจะนอนตรงนี้อะค่ะแล้วก็มีผ้าห่มสีส้มค่ะหนูปุ๊นะคะ ร้อน <laughs> ร้อน ร้อนหรือเย็น นี่นะคะเราก็ต้องขยับขยับหมอนมาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่ที่กว้างๆตรงตรง ตรงเนี้ยค่ะ เราเราจะเอาพี่กระต่ายน้อย อันนี้นะคะมาวาง เสร็จแล้วเราก็จะจัดให้ตรงๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาผ้าห่มนี่นะคะ ของกินอย่าเพิ่งพูดนะคะ หิวอยู่ค่ะ ของกินอย่าเพิ่งพูดนะคะ แล้วแล้วน้องก็ส่วนน้องนอนตรงนี้มาด้วย นี่น้อง น้องนอนกินนมจุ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 นี่นะคะ น้องของเรา น้องของเรา น้องของน้องๆคะเราเราจะไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะว่ามันเป็นไงนะคะเดี๋ยวเราขอจบครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราไปดูอีกครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆยังไม่จบนะคะรออีกครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายค่ะ เพราะจะสามรอบนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้สวัสดีก่อนนะคะ